อ่ะเปิดกุญแจเลยปึ๊บ นี่ ไฟเกียร์ว่างไม่ขึ้น ไฟเลี้ยวติดหมด ตาดู ไฟนี้ติดไหมตาดู ติดไหม
ติดครับ
ติดเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว เกียร์หนึ่งปุ๊บ ไม่มีเกียร์สอง ไม่มี เกียร์สามไม่มี เกียร์สี่ไม่มี สรุปไม่ติดสักเกียร์นะครับ น่าจะเป็นสาเหตุเก่าๆเดิมๆนะครับ หน้าปัดมืดเลยทุกเกียร์เลยตั้งแต่เกียร์ว่างเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ เอาตาลมาใส่เกียร์ว่างก่อนอ่ะใส่เกียร์ว่างก่อน หมุนล้อดูสิ มาถอดมา รุ่นนี้ดีไม่ต้อง รุ่นนี้ดีไม่ต้องถอดไอ้ ฝาครอบโซ่นะตาลเนาะ มา ไม่เอี่ยมนะครับรถเจ้าของเองนะครับรถแม่บ้านนี่ 2,862 กิโลนะครับ เอ๊ มันใช่ตรงนี้หรือเปล่าเหมือนที่เคยเป็นหรือเปล่า มันเป็นเร็วแท้รถใช้ได้ไม่นานเอง
เพิ่งซื้อมา
เพิ่งส่งงวดได้4 เดือนหนอ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ระวังหักเด้อถอดดีๆหน่อย ฮะ
อ๋อนี่ไงครับ
เดี๋ยวโอ้โห นี่แหละเป็นแต่กับตัวนี้แหละเนาะ
ใช่ครับ
ไปเอาผ้ามาเช็ดแล้ว ปัญหาจริงๆนะครับเวฟ110ปัญหาไฟเกียร์เนี่ยตรงนี้บ่อยมากเลยนะ เจอประจำ ก่อนหน้านั้นก็ทำคลิปตัวนี้แหละลงไปใน
หาอะไรขูดหน่อยไหมครับ
เอานั้นมาขูดมา เอาใบเลื่อยก็ได้ โอ้หนอ4 เกียร์5 เกียร์เลยนะครับตั้งแต่เกียร์ว่างไปจนถึงเกียร์4เวฟ 125i ก็เป็นเนอะ ขูดมา
เต็มเลย
ขูดอีก ขูดเลย อ๋ออีกข้างหนึ่ง5 จุดนั่นแหละ ไอตัวน้อยนี่น่าจะเป็นปุ่มเกียร์ว่างเนาะ
ครับผม
เล็กกว่าเพื่อนเนาะ
ใช่ นี่จะเป็นไฟเกียร์
นี่น่าจะเป็นเกียร์ว่าง อ้าวพอประกบไป เช็ดหน่อยหำ อ่ะ ได้ไหม เอา พอดีพอดีอย่าแน่นมากเด้อ แตกง่ายตัวนี้ โอเคมา เอา เปิดกุญแจเลย จุดอ่อนนะครับ ตระกูลเวฟ 110i นี่ มาแล้วตัดสตาร์ทก่อน ไหนวะเกียร์หนึ่ง สอง หนึ่งยังไม่ติด สองติดแล้ว สามติดแล้ว สี่ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ว่าสปื้อละหนึ่งอ่ะเด็ก
มันต้องขูดอีก
หนึ่งน่าจะได้ขูดอีก เร่งหน่อย มาแกะขูดหนึ่งอีกนิดหน่อย ยังไม่ได้นะครับ แกะมา อากาศร้อนนะครับช่วงนี้แดดร้อนมาก อุณหภูมิ 37-38 องศานะครับที่บ้านกวด ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไอตัวนี้ มันเป็นหลุมหรือเปล่าเนาะขูดนี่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  นั่นแหละ อนุเมเต ปีนี้ตอนนานอามุยนี่ โอเคอันนี้เตะนาน เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ มาเอาไหม เกียร์หนึ่งมีปัญหานะครับเมื่อกี้ไม่ติด ตันสตาร์ทเลย หนึ่ง สอง สามสี่ เดี๋ยวเนอะบิดหน่อยหำ ไอเกียร์หนึ่งเมื่อกี้แหละใช่ไหม
ใช่
ที่ขูดมันไม่นั้น โอเค
ทำไมชอบเห็นแต่ตรงนี้
จุดอ่อนนะครับดูได้เลยนะครับ เหมือนกับคลิปก่อนนะครับที่นำเสนอนะครับก็เป็นกับตัวนี้นะครับ ไฟไม่ติดนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับเวฟ 110i นะครับ ตัวเก่าตัวใหม่นะครับมีปัญหานะครับทุกจุดนะครับมีปัญหานะครับจุดนี้นะครับ เวฟ125ก็เป็นนะครับ ดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ